ครับ
เข้าไปเข้าไป
โอ้ห้องน้ำเพิ่นสะดวกสบายเนาะ
ห้องเลย เข้าเลยลูกได้สองฝั่ง
ถึงหน้างานแล้วครับ วัดนาเยีย
ออกเดี๋ยวเป็นมุสลาออนมา
อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลครับ
ได้ยินเหรอครับ เปิดถือคอไปนี่พอดี ว่าจะรอบสองนี่มาเปิดโดนนี่
ดูเนี่ยมาแล้วเนี่ยถามซิ
สวัสดีครับลูกพี่ทีพ่อไปงานมาเหนื่อยเหนื่อยลูกเอินเลย
พ่อทำอะไรเห็นไหม
เห็นพ่อในคลิปไหม
เห็นพ่อในคลิปไหม
เบิ้งเบิ้ง
อะไรลูก
ทำอะไรไว้ทำอะไรไว้
พ่อโพสต์งานให้พ่อโจเฉยขายบัตร
เห็นพ่อในคลิปไหม
เห็นนะ
จริง
ครับถึงหน้างานแล้วครับ
เชื่อใจได้ไหมเนี่ย
เนี่ยพี่บอลยิงโดนที่ไหน
เชื่อใจได้ไหมเนี่ยเชื่อใจได้ไหมเนี่ยขนาดแม่ไปด้วยนะ
โกหกหรือเปล่า โกหกหรือเปล่า
นี่เขาคางโบสถ์นี่ เพราะว่ายางไม่สำรวจมาแล้ว
เข้าไปเลย
สวยไหม
วันนี้อารมณ์ดี
เอ้า
กดตัวสวยไหมเจ้าค่ะ
ตรงไปสุดเลย
มันรอ3 วัน เดี๋ยวผมจะนั่งครับ
ข้างเวทีเลี้ยวขวา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พระเอกหนุ่มนิสัยดี สวัสดีครับ บอลสวัสดีครับ
ดาราสวัสดีแม่โอ้
สวัสดีครับ
มาแล้ววันนี้ยกของไทย ของไทยชุดนี้กับผลงานเพลงอาชนะใดใจดำ ของพี่ใหญ่กันชัย ทีมงานพระเอกนั่งอีกเพียบเลย
อันนี้กับ
อันนี้หน่อยหนึงฮะหน่อยหนึง
เบอร์หาหน่อยหนึ่ง
10 ปี
10 ปี
เดี๋ยววันนี้มือนี้เดี๋ยวพี่ใหญ่เราติดแจ้งครับ เอายกมอไปมอดิ
โอ้ มองอยู่ มองอยู่อย่างดีเลยครับ
ไม่พอกินน้ำบ่ โอ้สุดเสียเข้ามาดิ ครับเสีย สุนันทรนี่แซ่บด้วย หมอร้านเขาเนี่ยแล้ว แม่นหมอต้องหมอร้านเขาตรงนี้เขา
สนับสนุนโดยบอสโจยมนินทร์นะครับ
แซ่บไหม กินแล้วติดใจกินฮอดลูกกินฮอดเต่ากินฮอดแม่กินฮอดทีมงาน
แสดงว่าไปกินมาแล้ว
เว้ยก็กินมาแซ่บเด้มันจังซื้อมานี่
พูดอ่ะโอ้เบิ่งหน่อยๆเป็นไหนลูกไปสัมภาษณ์
เยี่ยม
เป็นมานอลูกเสียงเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงเบิ่ง
โอ้แซ่บก็กินฮอดลูกกินฮอดเต่าดีล่ะ มันอร่อยมาก นี่เมื่อยๆมาสดฮอดเลยลูก
เดี๋ยวไปรอหาลูกไหม เดี๋ยวไปรอหาลูกด้วยนี่
มาหอดมาเมื่อยแซ่บ
โอ้ยจะรอเลย
คือเก่าหนะสวัสดีครับ
ผู้หมอนผู้หมอน น้ำกันเวลาพอเราโดนมือนี่แหละจัดมาน้ำไก่กันเบิดเลย11ชุดเลย
ลงก็ลงมาจากไหน
400เลย
เราลงมาจากไหนเราโทรไปบอกว่าแซ่บ
เนี่ยโมเมนต์11บวกบอกอีก3 14ชุด
จะได้มาจากของร้าน
สุดยอดจ้ะ ไปรอหาลูกไปกินมาเสียบไร ไก่มันเดียวก็เตรียมท้องแล้วน้อยนอกกูล่ะไก่ลองเลย
กินกาแฟควันวันนี้ได้กินบ่ได้โอ้เสียดายแห้ง
พอปากพูดอยู่ติ
คาเฟ่ดีไลน์ทำที่มันเองเบิ้ง
กาแฟโอ้แซ่บ
เข้มนัก
กับโคกระเสียบกาแฟกระเสียบ แดดกระแดดแดด
แดดกระแซ่บ
แดดกระเสียบ
โอ้ยบ่ต้องเซ็ตออกหรอกเอาหนานี้เลย
สรุป ได้ไปที่เซ็ตไรก็ตัดพอดี
เอาหนานี้เลย งามแล้ว
สามกับ ที่ว่าไม่มีที่
นี่คนได้
ไว้ไทย
สุกี้ครับสนับสนุน
จากวัดโจ
ว่าเป็นไปกินมาแง่ครับอยู่เนี่ย ร้านไอ้ไส้นี่แหละครับพี่น้องครับทีมงาน หมอแคนเต้ยหมอแคนบัวผันเปิดร้านชาบู อยู่เดชอุดม เลยเอินไปกินมันไปกินแล้วเลยแซ่บอะนะ มันเลยเสียว่าฝากงู
เพราะว่าก้อนหนานี่เพิ่นก็ถามไอ้มาไอ้ที่ไอ้แบบว่าวันที่3เมื่อกี้นี่แต่ว่าเราติดงาน
ครับ
เราติดมันไก่ไงสันเล่นอยู่แถว ระเบียงนั้นไว้ไปให้น้องเรา แล้วเขาก็ถามไปแล้วแหละว่าจะว่างวันที่18วัน12 20ว่ากัน
เลือกล็อก
มาเมื่อมาเบิดไข่โตเกียวก็ว่ากันไป แล้วพี่ไม่ไทยก็เคยว่าไปแล้วแต่ว่าไอ้เป็นติดงาน ก็เลย3คนเนาะที่อธิบายมากกันจบไปแล้ว บอดีสิเป็นผู้ใดอีกก็จังโปรดติดตามแต่ว่าศิลปินมือไงมันติดบ่เดือนมีนาอีกนี่
มีนามีสาเนาะ
โอ้
เอาไปให้ครับที่คอมเมนต์ตัว
คอมเมนต์มาอีกว่าอยากเห็นผู้ใดนอกเหนือจากเนี่ยนอกเหนือจากดำดงนอกเหนือจากผู้ใดฟินแลนด์นอกเหนือจาก
ไม่ใช่
ไม่ไทย
ซื้อมาเลยครับซื้อเขามา
คือเขาตอนนี้จะบ่ต้องไปล่อฮอนนั่นนี่เขา
เพราะเขามาแล้วกับแกส่งบัตรว่าอยากดูผู้นั้นอยากดูผู้นี้กับส่งมาพร้อมสลิปเลย
แมนแมนเพิ่มคิดไปเสือ500ตัวเพราะเนี่ยอาจจะไปแจกในกลุ่มปิด100ตัวก็ได้
นี่ ครับ
เนี่ย
ใจปั๊มเลย
เอาคิดไว้ดิ
เออ
เพื่อแบบไปสุ่มแจกอยู่ในกลุ่มปิด100คน
ส่งบัตรมาปุ๊บแจกปั๊บ
แล้วเสื้อบอกเลยว่างบเกือบก็กี่บาทถึง100,000 บาท
ครับ
เป็นเสื้อดีเลยครับ
ครับ
เป็นเสื้อที่ ของเสื้อสาวน้อยอ่ะ
กระเกียรตินี่แหละกระเกียรตินี่นี่นี่
เกรดดีอ่ะ
นี่
กระเกียรติจังซี่
เนี่ย
เด้
แล้วเนี่ยกระจังซี่แล้วเนี่ย
ก็ดีเลยนี่ไหม ดีไหม คน
ภาพพิมพ์ลาย
เสือพิมพ์ไล
เนี่ย500ตัว
ครับ
ต้นทุนคือเอา
ตัวละ 200-300 พูดเดียว
บ่น้อยเด้บ่น้อยเด้
เมียนครับ นั่นแล้ว ช่างคือ พี่น้องได้ของดีพร้อมแล้วก็อย่าพี่น้องเข้ากลุ่มเลย
ครับ
999 บาทบัตรเหมาซื้อทีเดียวคุ้มไหม
แมน
เดี๋ยวจะไปซื้อหลายเทียพร้อมบ่เป็นไปซื้อทีละมือทีละอันลิงทีละนั่น
ว่ามันถูกตกมือละ111
ซื้อทีเดียวบัดนี้
บาทไหม
111 บาทแต่ว่าจะซื้อเทละเทียกับ129
ครับ
บาทมั้งล่ะ
ครับ
อันนี้เข้าทีเดียวเลย
ถือว่าคุ้ม
เข้ามือได้ลิงยาวเลย แล้วก็รอมือซื้อรับเชิญ บ่ต้องรอไงบ่ต้องรอไปว่ามือนั้นมือนี้อันนี้เฝ้าซื้อบ่เป็นไปแย่กันมือสุดท้ายเราไปได้แอดมินปะนี่
ครับ
ครับ
เพราะเราขายเป็นอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวเขียนคลิปฝากแปะไปไทยลิงน้ำทุกๆคนน้ำฝากไว้น้ำพ่อเอกน้ำทุกๆ
ครับ มานี่ครับ นี่ครับเนี่ยรายละเอียดการขายบัตรอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง
ช่องนั่นแหละ โอ
ครับ
ครับนี่ครับ
้ย บอกถึงสิว่ากูแช่อายุ
เออ
จนกูได้ว่ามันมีหยัง
บ่ เดี๋ยวก่อนสิออกมา
เสี่ยวกูมันก็โพดแท้ซะเด้
เอา
เดี๋ยว
มันเกี่ยวหยังกับโพดซะเด้บัตรซะเด้
เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง
เอากระดีเมียนี่ไม่เกี่ยวกับรูปนะครับโพสต์ขายบัตรกลุ่มปิดเฉยๆนี่เมียกับว่าอยู่เมียการตลาดเขาเมีย
เดี๋ยวจะบอก
หากินง่ายพูด
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
พ่อเอกเด้เดี๋ยวพ่อเอกเด้เล่นตำแหน่งหยัง
การตลาด อุ้ย
บอกฟังแหน่เดี๋ยวบอกชูฟังแหน่
กระจูกระจีดูดีถ่ายรูปกันไปหน่อย
เนี่ย
ยิ้มปุยปุยรูปเขินไปแล้วนี่แหละเนาะเอาล้อเบิ่งเข้าผ่านจะ
เนี่ย
เนี่
นั่นใดใจดำอ่ะ
ย เขาจะมาซื้อไผ่อยู่ได้
บ่หลายหรอกครับ ประมาณ
บ่
เออคุยกับเขาแล้ว
10 วิ
บ่
เขาบอกว่าเขาอยากมาพ่อพ่อโจ้เขาว่า
10 วิ
ไปสวีทกันอยู่คาเฟ่พะนะเขาว่า
เขาอยากมาพ่อพ่อโจ้เขาว่า
นี่รายละเอียดกลุ่มปิดอยู่หมองนี้ครับอยู่หน้า
บอกว่าไหน
เขาสิมาอยู่
เฟซบุ๊กนี่ครับนี่แหละนี่แหละเนี่ย
บอก
เขาบอกว่าทางผ่าน
นี่แม่บัตร
อุ้ย เอาอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับเด้อ
หากินง่ายพูดนี่แม่
9วันนะครับเนี่ย
จักมือจักมือบอกให้ฟังเนี่ย
จักมือครับ
จักมือครับ
เก้ามือครับปูฟัง
เก้ามือ
เก้ามือเลยบ่โอ้ฟังมือมิด
ลูกนิมิตเก้ามือ เมียน
มหากรรมด้วยตัวนี้
ห้วยขาดใส่บุญพระเวทพร้อมกำลังบุญพระเวทกำลังมาแล้วเพื่อนตอนนี้
เอ้ย
ส่งท้ายปีเก่าเนาะตอนรับปีใหม่เนาะสวัสดีครับ
อุ้ย เฮ้ยคนก็เข้าใจครอบครัวมาก่อนเสมอั
คร บ
อันนี้คือการคืองานเนาะเมียเข้าใจ
เอาขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับทุกการติดตาม
เว้ยว่าซ้ำแม่ผัวคนของประชาชนแม่
เออ นี่แหละเป็นคนสาธารณะดิเฮ็ดเด็กก็ได้ด้วย
แมน
เออ
คนของประชาชนบ่
ครับ ครับคุณแม่แม่มาจากไหนครับนี่ โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
จ้าของฝากบอสโจนะจ้า
โอ้ หรือบักแตงบักบวบต้น
แม่ได้ฟังตั้งแต่เมื่อ
เออเออฟังยูทูบเบอร์หลายๆโอ้ป้า
อันอยู่กับอันแอนออดดีออกบอสโจให้แม่เบิ่ง แม่เบิ่งมาตลอด
มึงแม่มึงมากก็พูดเลย
จ้า แม่อุ้งอิงมาสู้วงให้โอ้ยแม่ดีใจแม่ก็ให้
นี่พระเอก MV ผม พระเอก MV ได้ดิ
จ้าแอนออดี
ไปไหนพ่อมื่อนี่แดดฮ้อนบ่
โอ้ย
ไม่ได้ไปน้ำ
ฮ้อน ฮ้อนอยู่ฮ้อนอยู่
ไม่ได้ไปน้ำ เบิ่งให้กำลังใจทั้ง เบิ่ง YouTube ให้กำลังใจอยู่
หน่อยหนึ่งน้ำเพิ่นดอกน้อยๆน้อยๆ
ติดตาม อะไรเห็นว่าเอ้ยธรรมดา เราติดตามชมกันแล้วกันเร็วๆเนาะครับเร็วๆมันว่า
เรียบร้อยแล้ว
เราติดตามชมครับพี่น้องครับผลงานเพลงของอาจารย์ใจดำ
ครับครับก็ไปอยากกินน้ำร้อนนี่นะครับ
กีฬาเนี่ยเอาปลาแดกบองแมวมาฝากน้ำกันเหนียวไปกินน้ำทีมงานเฮา
รอตัวจริงรอก็ตัวแท้ป่ะแม่
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่ของหญิงครับ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ ให้พ่อแม่พี่น้องลำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ